สุริชันจะยอมมาแต่งงานด้วยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ท่าน
เอ้า
นอน
เอ้า ให้นอนทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
ลิเกยังไม่เลิกเลยอะ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
มีเรียนตอนเที่ยง
เออนั่นแหละนอนไปเลย
จะรีบนอนยังไงนอนยังไม่เลิกเลยจะให้รีบนอนไปไหน
เนี่ยเราไม่ค่อยได้พักผ่อนนะเดี๋ยวร่างกายไม่ค่อยดีนะ เนี่ยเดี๋ยวงานหยุดเนี่ยต้องพักผ่อนให้เพียงพอเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยต้องพักผ่อนให้เพียงพอรู้เปล่า
นอนกี่ชั่วโมง
24 ชั่วโมง นอนไปเลย
อืม นอน24 ชั่วโมง
พี่ไม่ค่อยซ้อมตอนนี้พี่อ้วนขึ้นเลยเพราะว่าพี่บำรุงไง
บำรุงกินอะไรอ่ะ
กินแบบซุปไก่
กินซุปไก่เหรอ
เออ
กินยังไง
แบบคนอ
อ๋อกินคนอ
หย่อนใส่ปากเลยกินแล้วก็อมน้ำตามกลืน
อ๋อ ซุปไก่ก็ต้องเป็นแบรนด์ดิคนอะไรกินคนอ บ้าผมร่วงพอดี
นอนนอนนอนสุริฉันมาแล้ว
นะ
สุริฉันมาแล้ว
สุริฉันมาแล้วเหรอ
ใช่
แหมกำลังยืนขำมุกซุปไก่เลย เฮ้ยตื่นจะนอนนอนนอน
จะกินซะนะ เฮ้ย กินแรงไปไหน
นอนนอนนอนโอ้โห เอาไงเอาไง
อะไรโอ้โห
ไม่รู้อะไรมาเนี่ยพวกท่าน
ไม่รู้ โดนอะไรเนี่ย
ไปปั่นจักรยานมาไหม
ซ่อมรถ
เอาไงเอาไง
อย่าไปมองอย่าไปมอง
เอาไงเอาไง
น่าเกลียดจัง
ตะคิว ตะคิว
อะไร ตะคริวกินอะไรที มา
จะขึ้นแล้ว เออ
ไม่หายไป
เอาไงทุฉัน ทุฉัน
เอ้ยคุมเลยคุมเลยคุมเลย คุมเลยสุชามาแล้ว คุมเลย
คุณนรสิงห์ คุณนรสิงห์
สร้างความเสียใจกับนางครับคิดว่าพวกนรสิงห์นั้นเสียชีวิต
กราบศพเอ๋ยนรสิงห์
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น
ยิ่ง สงสาร
ว่าโรงเย็นนั้นเป็นอย่างไร
อภัยให้น้อง เถิดหน้าปาน วันสุดท้าย
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
ชาติหน้า มีจริง
หีบมากมี หนี หนีบหนีหาย
ให้เกิดมาเป็น คู่กัน
เห็น หนี หนีบหนีกันมากมาย หีบ มากมายหลายหีบหนีบหนีเอ่ย
สุริฉัน มาแต่งงานแล้วใช่ไหม ดีจังเลย สุริฉัน
ผี มีผีด้วยนะ
หีบก็หนีบหนีบซะแน่น
มันหนีบอะไร หนีบหีบอะไร ฮะทำยังไงอะแต่งงานเลยนะ
เป็นเรื่องแล้ว
สุริฉัน
เขาไปแล้วเดี๋ยว
มาแต่งงาน
อย่าเพิ่งเรียกเขา
ทำไมเล่า
มา นี่
อะไรสุริฉันมาเหรอ
ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่เราบอกให้นอนเฉยๆทำไมไม่นอนฮะ
โอ้ใครจะไปอดใจได้เรา
สมหัวสมหัวเลยสมหัวเลยนี่นะเดี๋ยวถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ย เขายังไม่รู้ว่าเราตายจริงหรือตายปลอม ใครตด ตดครับเนี่ย
พระเอกอะไรมา หน้าเวทีน่าเกลียดตาย
เนี่ยเหยียบขี้มาเปล่า
ไม่ได้ลงไปไหนเลย
ใช่ขี้เปล่ามึงว่าเนี่ย
มาจริงหมดเลย
เปล่าไม่ได้ตด
ทำอะไร
ฉันหาว
ฮะ โอ้โห มึงขนาดนี้เลยเนี่ย แสดงว่าเครื่องในมึงนี่ ใช้ได้นะ
ต้องซ่อมนะ
นี่ มึงรู้จักลิสเตอรีนไหม
ทำไมวะ
ลิสเตอรีนอ่ะที่พออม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 แล้วบ้วนทิ้งอ่ะมึงไม่ต้องบ้วนของมึงกลืนเข้าไปเลย
แย่
กินได้เหรอ
กินได้กินได้เคยกินแล้ว
เป็นไง
โอ้โหเป็นนิ่วเลย
ทำไงอ่ะ
นี่เลยนี่พระองค์ท่านเขายังไม่รู้ว่าเราตายจริงหรือตายปลอม
จริงเหรอ
เนี่ยเขาหันหลังให้เนี่ยเขาไม่ได้งอนเราหรอกเขาไม่รู้เขาไม่รู้จะไปไหนเดี๋ยวผีตาม เราก็แกล้งหลอกผีเลย
เออหลอกไงอ่ะ
หลอกผีปอบผีฟ้าไง
บอกผีฟ้าหลอกยังไงหลอกไม่เป็น
ไอ้
ดู
นี่ทำเหมือน
ทำไมมีผีด้วยเนี่ย
อะไร
แหมลิ้นไวซะด้วย